ผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับช่อง
เดินแต้ม
เจนแต้ม
Channel
วันนี้นะคะอยู่กับแทมมี่ คุณเบคอนแล้วก็
พี่เบียส
เย
เย้้
วันนี้เรามาอยู่ที่ไหนกันทุกคน
เรามาอยู่ร้านแมคโดนัลด์จนแต้มแล้วดูสิตรงนี้มีรอยเลือดเต็มไปหมดเลย
โอ้รอยเลือดหรือซอสมะเขือเทศ
น่าจะเป็น น่าจะรอยเลือดนะซอสมะเขือ
ตรง
เล่นนะเข้าไป
เทศใครทำ
เยตรงตรงนี้มีคนเอาเก้าอี้พังไปด้านนอกด้วยอะ
ใช่อุ้ยดูไอเบคอนตอนนี้มันพยายามจะออกไปข้างนอกอะตะกี้อะแต่ประตูมันล็อกไว้อยู่
แล้วแล้วรถประตูมันปิดเหรอแล้วเราต้องไปทางไหนกันน่ะ
ไม่นะ โอ๊ย แต่ character ไม่ ตายเลย
เดี๋ยวนะโมนิก้าเอาอยู่นี่
ตรงนี้มันน่าจะเหมือนเลือดหรือซอสมะเขือเทศนะเนี่ย
Enter at your own risk โอเคมาเรามาเริ่มโห
โอ้ ตรงนี้มันเหมือนท่อสนิมเลยอะ
แอบน่ากลัวใช่ไหม เออใช่
มากหัดทำความสะอาดบ้างนะ
ใช่ใช่
น่าจะไม่มีคนเข้ามาตรงนี้มานานแล้ว
น่าเกลียดมาก
โอเคให้เบคอนนำเลย
ให้เบคอนนำคุณเบคอนนำไปซะ
ฮะอะไรวะเนี่ย
โอ้ตอนนี้ต้องกดก่อน
อันนี้รู้สึกว่าน่าจะต้องกดให้ตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็กระโดดไปนะ
นี่ปลากลัวแบบ แบบ แบบอะไรดีนึกไม่ออกแฮะ
เออ
เอ้ยอันนี้น่ากลัว
ปลากลัวแบบ pro player ใช่ไหม
วิ่ง
เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อะไรทุกคน อันนี้คืออะไร ทำไมไฟดับทุกคน ทำไมไฟดับ
โอ้
ทำไมไฟดับเหรอทุกคน
อ่าโดนไม่นะอ่าน่ากลัวอ่าอ่า
แกโดนอะไรหรอ เบคอนมันมีตัวอะไรวิ่งตามหรือเปล่าวะเราไม่เห็นเห็นเลยอ่ะ
ไอ แกต้องพยายามหาท่ออะเนี่ยเขาลงมาในท่อแล้วอะ
ใช่ คือต้องพยายามหาท่อนี่ไงท่อ
ใช่ลงมาในท่อแล้ว
เบคอนมาแล้วจนแต้มไปที่แกเออมาแล้วสุดยอดมาก
เอือ
เมื่อกี้เราลงไปรับเบคอนเฉย
อ่าโอเค
ๆ แล้วก็เรา
ก็หาไม่เจอว่าท่อไหนวะ
ไม่คือรอเบคอนเฉยๆไง
จนแต้มข้างล่างคือมืด
ข้างล่างน่ากลัวมากเลยอย่าอย่าตกลงไปนะทุกคน ไม่งั้นเราตายแน่
ใช่
ใช่ระวังกันให้
เฮ้ยเราชอบ
ตรงนี้ขึ้นไปบนท่อนะ
ด่านต่อไปเป็นเลเซอร์มหันตภัยระวังกันให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมเบคอนไปเร็วจัง
ดี
รอรอฉันด้วย
โอเครอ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 อยู่
ลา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 ซาลาลาซา
เอ้ยเราเราชอบเราชอบด่านนี้เราชอบด่านนี้มาก
ชอบด่านเลเซอร์แต่ก็ตายบ่อยนะ
คือวันนี้เล่นในโทรศัพท์มันก็จะยากนิดนึง
ใช
ลงไปได้ใช่ไห่มโอเคโดดเลย
โอ้ยอันนี้ไม่ชอบเลยอ่ะ
อันอันนี้เราต้องเก็บคีย์การ์ดแล้วก็ลงท่อไปด่วนๆรีบๆเลยนะ อ่า
วิ
มีตัวอะไรวิ่งตามหลัง
ลอง ลงไล
ลงล่งแล้วลงลงลง
มาได้แล้ว
โอ้ยเมื่อกี้เห็นตัวอะไรไม่รู้ตาแดงๆอ่ะ
น่าจะเป็นเออผีวัวจนแต้มนะ
ไม่ไม่ใช่ ผีแมคโดนัลด์แน่เลย อันข้างล่างน่าจะเป็น
โอ้ยกดแป๊บเดียว
ข้างล่างเป็นสารกัมมันตภาพรังสีหรือเปล่า
ใช่ถ้าลงไปก็คือตัวแหลกเหลวแน่นอน
ใช
เฮ้ยอัน่นี้ไปไหนต่ออ่ะ
แรกเร็วเป็นอุนจิ
เรามาผิดทางหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่เราน่าจะต้องมาทางนี้นะ
ฮะอันนี้คืออะไรอะโถเออทิชชู่เหรอ
ใช่ น่าจะเป็นทิชชู่อะ
ไม่ฉันขอให้มาถูก
เรา เราเกือบตกเราโกงเราตก
ไปเลย
โอ้ไม่
ใช่เราเกิดใหม่ไม่
ว้
โอเค
ได้เลยเกม
ายเนี้ย
เฮ้ย เราไปเกิดใหม่อ่ะ
วิน
เกิดใหม่ละ
ฮะ เก็บบั๊กเหรอ
นี่ไงมาแล้วมาแล้ว
บัสโหดมาก
โอเคโอเคมาแล้วอุ้ยเราตรงนี้มันทางเล็กจังเลยอ่ะพวกแกไปไหนกันแล้วอ่ะเราจะได้
เออ
เฮ้ยเราอยู่ตรงนี้
อืมอยู่ตรงนี้แล้ว
เรามาด้วยกัน
อยู่หลังท่อ
เรามาด้วยกันแล้วก็ต้องไปด้วยกันสิเจนแต้ม
ใช
เรามาด้วยกันเราต้องตายพร้อมกัน
่ ใช่เราต้องใช่เราต้องตายของ
อุ้ยเลี้ยวไม่ได้
โอ้ยทำไมในทำไมใต้ท่อมันมีแต่สนิมเต็มไปหมดเลยเนี่ย
ข้างล่างก็มีน้ำเขียวเหมือนเออเหมือนอะไรเดียเหมือนอ้วกเลย
เออ
เออ
เจน
เออน่าเกลียดมันเป็นสารกัมมันตภาพรังสี
มามาทุกคนมาขึ้นลิฟต์กัน
ขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์
เข้ามาเข้ามาอืม
ขอให้ลิฟต์อย่าค้างกระทืบมามาช่วยกันกระทืบหน่อยโมนี่กระทืบให้ลิฟต์มันตกลงไปเลย
ตกเลยตกเลย
ใช่กระทืบกันกระทืบกัน
ตกเลยตกเลย
ไอ้ผู้ชายหน้าฟ้าไอ้ผู้ชายหน้าฟ้านี่กรีนแล้ว
<laughs> ใช่
กระทืบว่า
ไอ้ยลิฟต์ตก
อ้า
ลิฟต์ตกแกไม่น่ากระทืบเลย
สงสัยเพราะเรากระทืบแรงไปหน่อย
<laughs> กวินล้มเลยอ่ะ
อุ้ยรอยเลือดอะไร
เฮ้ยตรงนี้รอยเลือดรอยเท้าใครก็ไม่รู้
ไม่อะ
น่าจะเป็นรอยเท้าของปีศาจ
ซอสมะเขือเทศอะพอดีมันทำผิดอะ
ใช
น่าจะเป็นรอย่เท้าของปีศาจตัวนั้นนะจนแต้มเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะทุกคนตามตามฉันมา
ใช่เหรออุ้ยมีหมอกด้วยอะนี่มีควัน
follow me ตามตามมานี่มันต้องลงท่อ
ต้องไต่ตามท่อท่อก็ขึ้นสนิมโถ
อี
เออน่าเกลียดมาก
อี รีบเดิน
โอเค <laughs> โอ้ยฉันจะตกจนแต้มช่วยด้วย
เออ
ไม่เป็นไร
ขึ้นมา
แค่ตัวเป็นคำเราเราจองเมนไว้ให้เมรุไว้ให้เดี๋ยวเผาศพวัดไหน
ฉันมาแล้วฉันมาแล้ว
<laughs> โอ้ย เออ
วัน ยู เอฟ โอ
ทำไมไอไอเสื้อฟ้าตามเราตลอดเลยอะ
ฉันมาอุ้ยเสื้อฟ้าตกลงไปแล้ว
เอ๊ะ ไม่นะเพื่อน
เดี๋ยวตามมาตรงนี้เติมมาตรงนี้
Another elevator ไม่เราต้องมาเข้าตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
ฮะตรงนี้เหรอ
ไม่ไม่ไม่มีทางมา
นี่นี่นี่
เขาให้ขึ้นลิฟต์เอ้ยตรงเนี้ยมีรอยเลือดเดินเข้าไ
โดดลงไปเลยโอ้ยอาจจะหลอกให้กัน
ลงอีกแล้วจนแต้มมาเร็วจน
ป ไม่นะมันต้อง
โดดเลยโดดเลยให้มันตกมาเลย
กระโดดอีกหวังว่าจะไม่ตกแล้วนะรอบเนี้ย
ไม่แกต้องขึ้นลิฟต์มา
ขึ้นมาแล้วนี่ไง
ไหนอ่ะอ๋อนี่มาแล้ว
มันเห็นคนละมุมมอง
ก็ไม่ไกลไม่ได้ขึ้นไปพร้อมกันเลยนี่เข้าห้องน้ำเร็ว
น้ำมีห้องน้ำ
ไปจนจน
ห้องน้ำ
ใส่คุณ
จนแกไปทำธุระส่วนตัว
ห้องน้ำเฮ้ย
จนแกไปทำธุระส่วนตัวก่อนไปแกน่าจะปวดขี้มาหลายวัน
ไม่ ไม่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 ทำ
สวัสดีคุณแมคโดนัลล์น่ารักจัง
อุ้ยนี่เหรออุ้ยน่ากลัว
มาดิแน่จริงก็จับให้ได้ดิไม่กลัวหรอก เดะ
มา มาเลยมาเลยมาเลยจ้า
ไปไปไป
มาดิ
เราอย่าเสียเวลากับนี้เลยเราต้องหาทางออกให้ได้เว้ย อุ้ยตรงตรงนี้ฉันเล่นไม่เป็นอ่ะแกไปยังไงอ่ะ
ตรงนี้มันเป็นที่บด
อ๋อรีบเดินไป
มันเดินไม่ได้เดินเดินจุดมันก็ตายเอ้านี่เห็นปะ
อะ แกต้องรอให้มันขึ้นต้องรอให้มันขึ้นไปให้สุดก่อน
อืม
ต้องรอให้มันขึ้นไปให้สุดก่อนถ้ามันขึ้นแค่นี้น่าจะตายอะ
ใช่
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะ
ระวังไม่ตัวโดนหนามด้วยนะไม่งั้นเราก็จะแหลกกลายเป็นหมูที่โดน
ตอนตอนนี้อย่าเพิ่งนะ รอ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 
เฮ้ยรอเราด้วยดิ
รออยู่รออยู่
เล่นอันนี้เล่นแต่เขาเล่นด่านนี้กากมากอะเล่นไม่เป็นเลย
คือแกโอ๊ยตาย
อุ้ยเกือบได้
มาได้ ไม่นะจะโอ๊ย
เฮ้ยเดินไม่โดนเดินไม่มองเลยทำไมมันเยอะจังเลยอะกับดักอะ
แต้มโทรศัพท์กลายเป็นหมูไปแล้วอ่ะ
โอ้ไม่ไม่เราจะไม่ยอมเป็นผีเราจะไม่ยอมเป็นผีเบอร์เกอร์ย่างอยู่อย่างนี้หรอก
แต้มเราด้วย อุ้ยตาย
มันยากมากเลยอะด่านเนี้ย
ไหนดูซิด่านต่อไปมีอะไรอุ้ยด่านต่อไปนี่
ทำไมเบคอนไปเร็วจังอะ
Let me try again. เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบคอนรอพวกเราด้วยเรามาด้วยกันก็ต้องไปด้วยกันสิเบคอน
ไม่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 รอแล้วบ๊ายบาย
<laughs>
อุ้ยรอด้วย
รอด้วยรอด้วย
ต้นแต้มรอฉันด้วย
โอเครออยู่
คือเล่นด่านนี้กากมากอะคือครั้งที่แล้วคือมาเล่นเกมนี้แล้วด่านนี้ผ่านไม่ได้ก็คือเลิกเลย one two three
ไป
Run for your life.
มาถึงอันสุดท้าย
เดินมา เอ้ยเดินมา
โอเคได้แล้ว
ผ่านแล้ว
เย้
ด่านนี้รู้สึกว่าเขาจะห้ามเหยียบปุ่มนะ
อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ อุ้ย
อย่าเหยียบปุ่มสิเบคอน
ปุ่มอะไรวะ
วิ่ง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 
ปุ่มตรงนี้
วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา
ฮะวิ่งได้เลยเหรอ เฮ้ยไม่ได้
ไม่แกต้อง แกแกต้องแกต้องรอให้นี่มันมันเคลื่อนไปก่อนไง เออเบคอน
เย้
ก็กระโดดข้ามปุ่มก็ได้นะ
แล้วคนแล้ว มาเรามายืนเรามาเต้นให้กำลังใจเต้นแต้มกันเถอะ
checkpoint เรียบร้อย
โอ๊ยตายอีกแล้ว
โอ้ไม่เจนแต้ม
คือมันทำยังไงอะ
แกต้องวิ่งมาตอนที่มันเปิดอะเปิดแบบเปิดปิดเลยอะ
เอาไอที แล้วก็เรียกสับสี่คูณร้อยมาเลย
อ๋อ
มันเต้นอีกเอ้ยเต้นได้ด้วยเรามาเต้นให้กำลังใจ
กระโดดไปเลย มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
โอเคไป
นี่ตรงนี้ก็ปีนไปเลย
ตรงนี้น่ากลัวมากเลยนะทุกคน
ทำไมอ่ะ
มันจะมีใบพัดออกมาไง
เอา
เอ้าเอ้ยแล้วคือแล้วคือเขาปีนมาแบบไม่รู้ว่ามีใบพัดก็คือปีนมาเกือบจะถึงแล้ว
มันมีมันมีเราต้องรอ
อุ้ยเวรกรรมเกือบโดน
ใบพัดตัดตัวเราขาดครึ่งได้เลยนะเนี่ย
ใช่แล้วเราก็จะกลายเป็นผีผีซานตาครูสตัวใหม่
สิบเอ็ดบวก
เออไม่ไม่
<laughs> ขึ้นมาเร็ว
โอ้ใบพัดเรามันมาเรื่อยๆเลยอะโอ้ยไม่ลงไปสักที
อันนี้อะไรอ่ะ
ขึ้นมาแล้วรอด้วยสิ
ว่า
มันให้ search อะไรอ่ะ
เขาเขาให้หากุญแจอะทุกคน
ไหนกุญแจอ่ะจนแต้มแก
ลองกดกดที่ search กดที่คำว่า
นี่ได้แล้วได้แล้ว
โมโมนี่เจอแล้วโมนี่เจอแล้ว
search อะ นี่ไงก็เจอแล้วเหมือนกัน
หมดเลย เอ้ยแล้วเข้าไม่ได้อ่ะเราต้องหากุญแจของเราไปก่อนอ่ะ
ใช่
แกเอาจากแกเอาจากไหนอ่ะ
นี่ไงตรงตรงคำว่า search อะแกกดตรงคำว่า search อะตรงเนี้ย
ก็กดแล้วหาไม่เจอไม่รู้มันอยู่ตู้ไหนอ่ะเอ้ยไงเจอแล้ว
กดแล้วก็เก็บไปเลยอะ เออใช่นั่นแหละแล้วแกก็ไปไข
เจอแล้วเจอแล้ว เย้ประตูเปิดแล้ว
เฮ้ยตรงนี้กับดักอะไรเนี่ยไม่เห็นน่ากลัวเลย
กับดัก
กับดักเต็มไปหมด
อะ
กับดักของกับเจนแต้มกับดักของกุญแจแกรนนี่เลยอ่ะ
เลย
เออใช่
นี่มีลาวาอุ้ยอะไรอ่ะอุ้ยมีลาวาตรงนี้ด้วยใน
กับดักใหญ่มาก มีลาวาด้วยอะทุกคนไม่เชื่อว่าในร้านแมคโดนัลด์จะมีลาวาด้วยนะเนี่ย
เออในร้านแมคโดนัลด์มีมีภูเขาไฟด้วยเหรอ
อืม
อุ้ยแล้วก็ขึ้นบันไดมาตรงนี้ อุ้ยมาเร็ว
เอ้ยเราโอ้โหเสียงเสียงหัวเราะ
อันนี้เจ อุ้ยลื่น
ระวังตรงนี้จะเป็นพัดลมนะทุพัดลมพัดแรงมากตัวเราจะตกไปด้านล่างตรงนี้จะเป็นที่พักนะเข้ามาพักตรงนี้ก่อนก็ได้
ไปไงอะเบคอนแกนำเลย
เอาดูอะ
ฮัลโหลพวกแกอยู่ไหนอ๋อ
อยู่อยู่ตามตามเจนแต้มไป
นี่นี่นี่เราอยู่ตรงเราคือมันจะเป็นพัดลมตรงนี้โอ้ยตรงนี้มีลาวาเยอะมาก
เล่นในโทรศัพท์บางครั้งยากมาก
แกระวังนะ ตอนนี้ลาวามันไหลขึ้นมา ฉะนั้นเราต้องเราต้องกระโดดข้ามอย่าให้โดนลาวาเด็ดขาดนะ
เออระวัง มาไหลลงไม่ใช่เหรอวะ
ฮะ
โอ้ยแล้วทำ
นั่นแหละ มันก็ลาวานั่นแหละ
นี่มัน
รอรอกวินก่อน
เออเราเล่นกากกับจนแต้มเล่นในโทรศัพท์อุ๊ยใครตกอ่ะเบะ
เบคอนตก
เรามายืนเต้นให้กำลังใจ
แกเกิดตรงไหนอะ
ดีไปแล้ว
เสียงแกแบบกระตุกมาก
Follow จนแต้ม
เรา เข้าดีไปแล้ว
เข้ามาแล้ว รอรอเบคอน
โอเคเรามา
ตรงนี้คือลาวาเยอะมาก ไม่น่าเชื่อในร้านแมคโดนัลล์จะมีคนสร้างสถานการณ์ทำให้ลาวาขึ้นมาขนาดนี้ คือ ต้องเป็นฝีมือของไอ้ผี
มาจนแต้มจนแต้มจนแต้มดูเราดิเราเต้นให้กำลังใจโมนิก้าอยู่
เออ จะเต้นยังไงอะ
ทับอีแดน
อีแดง
โมนี่สู้ตายโมนี่มาแล้วแกเต้นไม่ทันแล้วเจน
เย้ถือไป
โอเค เดี๋ยวค่อยเต้นตอนหลัง โอ้ย
ขึ้นบันไดมาจนแต้ม
ขึ้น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 
พออย่างมีตัวตลกอยู่เลยอุ้ยท่อตรงนี้มันแคบจังเลยอะ
ขึ้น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 
มันตรงนี้มันท่อ โอ้ย หายใจไม่ออกโว้ย
This spider was
โอ้ยทำไม ทำไมแกกวินทำไมเราติดอ่ะ
นี่นี่นี่มาได้แล้ว
ขึ้นมา
ไปโดนอันนี้คืออยากได้ของปีเตอร์
อย่าโดนใยแมงมุมนะ
อยากได้ของปีเตอร์
ไม่ไม่ไม่อย่า
เดี๋ยว
อย่าไปโดน
เอ้ยนี่นี่เราเราเดินตรงนี้ได้เราเดินตรงนี้ได้
ปีเตอร์มา
ดูเหมือนเราจะออกมานอกร้านแล้วนะเนี่ย
อุ้ยอันนี้อันนี้อันนี้เราต้องวิ่งวิ่งวิ่ง
อันนี้วิ่งเหรอ
มันบอกให้วิ่งไม่รู้เหมือนกันว่ามีตัวอะไรตามมาแล้วแต่มันบอกให้วิ่งอะไม่รู้วิ่งไปไหนอะ
นี่มีตัวอะไรบางอย่างตามมาตัวหัวสีแดงๆจมูกสีมะเขือเทศ
ไหน
มาแล้วแบบลากลาก
น่าจะเป็นโมนี่โมนี่มันน่าจะเป็นกวางเรนเดียร์นะ
คนบ้าเลย
อ่ะอ่ะเราโดน
นักกูสิบเลยอ่ะ
โอ้
เจนแต้มเจนแต้ม
เราโดนผีแมคโดนัลล์ค่ะ
เจนแต้มเราจะไปกัน
มันต้องไปทางไหนอ่ะ
ไม่รู้ว่าเอ้าเรามาเอ้าทำไมเรามาตรงนี้
โอเค งั้นเอางี้ดีกว่า เรามองไปข้างหน้า อย่าหันไปด้านหลังเด็ดขาดเลยนะ
ไปพร้อมกันไปพร้อมกันไปพร้อมกันวิ่ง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 ตามมาตามมา
วิ่งไปข้างหน้าอย่างเดียวเลยนะ วิ่ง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  มันมีผีโรนัลไล่ตามหลัง ต้องระวัง
ระวังระวังชนต้นไม้ต้องพยายามอย่าชนต้นไม้ด้วยไม่งั้นเราจะติด
ใช่ แล้วทางก็มืดมากมองไม่เห็นด้วยว่าต้นไม้อยู่ตรงไหน
กำลังจะโดนอีกแล้ว
โอ๊ย ไอ้มวก
นี่ไงเราเรามาถึงตรงนี้แล้ว
โอ๊ย เราเรากระโดดที่เดียวกับเบคอนเลยอะเก็บเหรียญ
เย
เย้
้
เรารอดแล้วทุกคน
มาแล้วไหนลองดูจำแผนดูสิ
เย้
เออ เฮ้ย jump pad วิ่งเร็วมาก speed pad
โอ้เราโอ้โห
อยากไปวิ่งผีอีกรอบอะ
โอ้อยากโดนผีอีกรอบเหมือนกันถ้าเราวิ่งกลับเราจะเจอผีไหมอะ
น่าจะเจอนะ
ไม่เจอไม่เจอ
หรอ เจอ
ไหนอะ
เรามันมืดมากทางอะแต่ ไอผีแมคโดนัลล์มันไล่
งั้นเดี๋ยวเราเราต้องไปเอา speed pad เราจะมาสู้กับนี่
นี่ไงเราใช้ speed pad อยู่เมื่อกี้
โดนผีแมคโดนัลด์ไล่ไม่
เรากลับไปล่อเลย แน่จริงก็มาดิ ไม่กลัวหรอกมาดิ มาดิ ไม่กลัวหรอก
อ้าวเราไม่เกิดใหม่อะทุกคนอ๋อเกิดใหม่แล้ว
เจ ยิงคนขี้ตกใจอยู่โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยอันนี้ไงเราเรา
เราเราเราแกล้งผีแมคโดนัลด์ด้วยการใช้เออไฟแพดอะ
โอเคคลิปคลิปนี้ได้โอ้ยโอ้ยโอ้ยกลัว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 
เฮ้ยแกเราหาทางออกไม่เจออ
ทำไมแกไม่ตกใจ
เขาเขาไม่ได้ตกใจ
ะ
แกต้องใช้ speed pad เว้ย
เท่าไหร่
เออใช้ speed pad อยู่นี่ไงผี ตายเลยตกคอมแมป
ด้วยกลัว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 
โอ้ยเราตายแกไม่เกิดเออขึ้นมาละ
เฮ้ยเราหาทางออก ปากรเราหาทางออก
หาทางไปไม่เจออะ
โอ้หาไปไม่เจอเหมือนกัน
เอาเจอแล้วแกเราวิ่ง มาเกมอื่นนะ
โมนี่เหมือนตอนเราเล่นเหมือนตอนเราเล่น
เหมือนเออเหมือนตอนนั้นเลยอะ
เรามาเรามาปิดคลิปกันแบบมีเสียงโมนี่ก็ได้
โอเคได้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเต้นกันก่อนมาเต้นกันก่อน
โอเคเต้นเต้นเต้น
เพื่อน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  สำหรับวันนี้
ก็สำหรับวันนี้ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง Jerntam Channel ด้วยนะคะ
เย่แล้วก็คุณบาคอนด้วยคุณเบคอนด้วย
ก็ คุณเบคอนด้วยนะคะ
คุณเบคอนด้วย
ใช่บ๊ายบายค่ะ
ก็
Merry Christmas and Happy New Year. Merry Merry Christmas.
ใช่ ค่ะ บ๊ายบาย
เอ๊ะมันจะคริสต์มาสค่ะ
อันนี้ก็ไปแล
บ๊าย้บายบ๊ายบายค่ะไว้เจอกันหน้านะ
วโอ้เต้นกันสนุกเลยนะ